สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้เป็นกระเป๋าตัวใหม่นะคะ มีสามสีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ สีชมพู สีดำ แล้วก็สีเขียวนะคะ มีสามสีให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ เสียงอาจจะแหบไปนิดนึงนะคะ เพิ่งจะหายป่วย อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง สายจะเป็นประมาณนี้นะคะ สายจะเป็นประมาณนี้ เปิดออกมานะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ มีช่องซิปนะคะ ด้านในมีช่องซิป ปิดลงมาฟึบ รุ่นนี้นะคะ ขายอยู่ที่ใบละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ คุณลูกค้า ความยาวจากตัวนี้มาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ จะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ส่วนจากตัวนี้นะคะ มาตัวนี้ ความสูงจะอยู่ที่เก้านะคะ จะอยู่ที่เก้า ส่วนด้านข้างเป็นความกว้างนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สามนะคะ ความกว้างอยู่ที่สาม มีสีเขียว อันนี้คือสีเขียวนะคะ สีเขียวสวยมาก สีเขียว สีชมพู สีชมพูก็สวยเช่นเดียวกัน สีดำ คุณลูกค้าสนใจสินค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ จะปักหมุดลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างนะคะ หรือคุณลูกค้าจะมาอุดหนุนหน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ตรง ห้างแกรนด์พลาซ่านะคะ ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ อยู่ชั้นสองค่ะ ร้านพาพันกระเป๋านะคะ สนใจสินค้าสั่งเข้ามาได้นะคะ สีเขียวสวยมาก